สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ตามหน้าปกเลย มีสปอยนะ มีสปอยทั้งเรื่องเลยนะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ดูหนัง Deadpool and Wolverine ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แจ้งแล้วนะ เพราะคลิปนี้จะเป็นการยกฉากต่างๆ ที่ผมรู้สึกว่าผมชื่นชอบแล้วก็เป็นประเด็นมาพูดคุยกัน แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ได้ดูหนังกันมาแล้วก็สามารถเชิญรับชมรับฟังเม้าท์มอยกันต่อได้เลย เดี๋ยวขอรีวิวอีกนิดนึง จากคลิปที่แล้วที่รีวิวล้วนๆใช่ไหมไม่มีสปอยคลิปนี้เดี๋ยวขอรีวิวนิดนึง แน่นอนล่ะ ไอ้หนัง Deadpool and Wolverine เรื่องเนี้ย ผมมองว่ามันเป็นหนังที่ดูง่ายนะ มันดูง่ายย่อยง่าย มันไม่ได้ดำเนินเรื่องซับซ้อนอะไรมาก เป็นหนัง fan service ก็ว่าได้ เป็นหนังส่งท้ายจักรวาลฮีโร่ในค่าย Fox ก็ว่าได้ เป็นหนังผจญภัยคู่หู2ซูเปอร์ฮีโร่ก็ว่าได้ และผมมองว่ามันเหมือนกับดาบสองคมอ่ะหนังเรื่องนี้ไม่รู้ว่าผมเปรียบเทียบถูกหรือเปล่านะ เพราะถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆที่ไม่ได้เติบโตในยุค 2000 หรือยุคก่อนหน้านี้ก่อน Iron Man เอางี้ซะก่อนมาเวลยุคมาเวลเนี่ยอาจจะไม่อินเท่าที่ควรนะครับ แต่ประเด็นก็คือผมมันอยู่ในยุคนั้นพอดีไงยุค 30 30 ต้นๆอย่างเงี้ยก็เป็นยุคของฮีโร่ Fox ก็จะมีความอินเป็นพิเศษนะมากกว่าเด็กๆที่เกิดใหม่ใหญ่ลุนเอางี้ละกันในความรู้สึกผมนะในมุมมองผม เพราะว่าบางตัวละครรับบาง cameo ที่โผล่มาเนี่ย บางทีบางช่วงบางฉาก เราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันบิ้วมากนะเพลงนี่เปิดโอ้โหบิ้วมากอย่างเก๋าอย่าง cool อย่างเท่แต่สำหรับเด็กรุ่นใหม่ก็เฮ้ยอาจจะสงสัยว่าเขาคือใคร เขาชื่ออะไรก็คือไม่รู้จักก็อาจจะไม่อินเท่าที่ควรนะฮะแต่สำหรับผมก็พอใช้ได้นะไม่ถึงกับโหมาแล้วเหมือนกับ No Way Home ผมว่ายังไม่ไฮเท่าที่ควรว่ะและอีกอย่างมันก็ตัวอย่างมันก็แอบสปอยเยอะค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยไม่รู้สึกว้าวเท่าไหร่แต่ถามว่า happy ไหมรู้สึกหูประหลาดใจไหมแปลกใจไหมแล้วก็ตื่นเต้นไหมผมรู้สึกนะแต่ไม่เท่าที่ควรเอางี้ละกัน เรื่องราวของ Deadpool เนี่ยแน่นอนแหละมันขาย fan service มันขายความตลกปกฮาของ Deadpool มันขายจิกกัดมันขายแอคชั่นมันขายมันแต่เรื่องราวผมว่าจังเฉยๆนะเรื่องราวก็ไม่ค่อยมีอะไรมากถ้าเพื่อนๆที่เคยดูโลแกนมาก่อนก็จะอินขึ้นอีกนิดนึงพอรู้สึกเหมือนว่าจักรวาลเดดพูลเนี่ยไอจักรวาลเนี่ยที่เดดพูลมันอยู่เนี่ยมันจะเป็นจักรวาลเดียวกันกับโลแกนครับที่โลแกนตุยสละชีวิตเพื่อช่วยเหลือน้องลอร่าใช่ไหมหรือ X23 ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Earth 10005ตามที่ตัวหนังได้บอกนะฮะแต่มันจะมีอีกฉากหนึ่งเว้ยเป็นฉากที่ผมรู้สึกว่าโห Easter egg เยอะมากก็คือในฉากที่เวดวิลสันไปขอเข้าทีมอเวนเจอร์แล้วก็ไปเจอแฮปปี้ใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะบอกว่าเป็น Earth 616 ตัวหนังพยายามจะถ่ายทอดให้เห็นอีกมุมหนึ่งในอีกจักรวาลหนึ่งหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆท่านใดที่เซียน comic เซียนจักรวาลมาเวลช่วยบอกหน่อยนะครับแต่เท่าที่ผมเข้าใจนะ ก็คือจักรวาลหลักๆที่เดดพูลมันกำลังสื่อจักรวาลของเดดพูลที่กำลังจะล่มสลายนะตอนนี้มันคือจักรวาล 10005 เรื่องราวก็ไม่ได้มีอะไรมากหลังจากที่โลแกนสละชีวิตเพื่อช่วยเหลือน้องลอล่าก็คือโลแกนตุยไปแล้วมันก็เลยทำให้จักรวาลของเดดพูลที่เป็นจักรวาลเดียวกันกับโลแกนเนี่ยกำลังจะล่มสลายและเผอิญว่าไอ้โลแกนที่มันตายในหนังโลแกนอ่ะมันดันเป็น Anchor Being ไงประมาณว่าเป็นตัวแปรสำคัญถ้าขาดตัวละครตัวนี้ไปจะทำให้จักรวาลล่มสลายอะไรประมาณนี้หรือเปล่าตรงนี้ผมเข้าใจแบบนี้นะสรุปก็คือโลแกนมันคือ Anchor Being หรือตัวแปรสำคัญในจักรวาลที่จะนำไปสู่การล่มสลายนั่นเองพาราดอกที่เล็งเห็นความสำคัญของเวดวิลสันว่าเวดวิลสันอยากจะเข้าอเวนเจอร์มากแต่อเวนเจอร์ก็ไม่รับมันก็เลยไปนำตัวเวดวิลสันมาฮะเพื่อที่จะเสนอให้เวดเนี่ยไปอยู่ในจักรวาลที่เป็นจักรวาลหลักเป็นเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์อะไรของมันอ่ะแล้วเหมือนกับว่าพาราดอกเนี่ยมันก็มีแผนการร้ายใช่ป่ะล่ะมันกำลังทำเครื่องตัดเวลาขึ้นมาเป็นเครื่องตัดเวลาเถื่อนเพื่อจะทำลายจักรวาลของเวดวิลสันทิ้งนี่แหละเพราะว่ามันไม่อยากรออีกต่อไปแล้วมันอยากทำลายทิ้งเลยแต่ว่าตัวเวดวิลสันเนี่ยมันจะเก็บไว้แล้วก็จะส่งเวดวิลสันเนี่ยไปอยู่จักรวาลอื่นแทนอะไรประมาณนั้นแต่เวดวิลสันเนี่ยมันไม่ยอมไงมันรักเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆของเขาเนี่ยเป็นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวที่เขามีอยู่อ่ะมันก็ไม่ยอมฮะเวดวิลสันมันก็เลยนั่นแหละออกไปตามหาวูล์ฟเวอรีนในจักรวาลนู้นจักรวาลนี้เพื่อจะมาทดแทน Anchor Being หรือไอโลแกนที่มันตายไปอ่ะและเผอิญเวดวิลสันเนี่ยหรือเดดพูลเนี่ยมันก็ไปเอาวูล์ฟเวอรีนตัวที่ห่วยตัวที่ล้มเหลวที่สุดมาไงก็เป็นโลแกนชุดเหลืองนี่แหละตาม comic เลยแล้วทีนี้ก็ยังไงก็ไม่รู้ฮะเหมือนกับว่าไอ้พาราดอกเนี่ยมันก็บอกใช่ไหมว่าเฮ้ยโลแกนตัวนี้มันห่วยนะมันเป็นวูล์ฟเวอรีนที่กากมากๆมันแทนกับ Anchor Being ที่ตายไปแล้วไม่ได้เลยเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยโลแกนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นฮีโร่ส่วนไอ้เนี่ยมันเป็นไอ้กากไอ้ห่วยแล้วพอเดดพูลมันรู้ว่าเฮ้ยพาราดอกไม่ได้บอกหัวหน้าหรือผู้สูงสุดของ TVA ก็เลยนะจะซีเบซีเบไปบอกทาง TVA จะไปฟ้อง TVA ว่าพาราดอกเนี่ยทำเรื่องที่ผิดกฎร้ายแรงพาราดอกเนี่ยมันก็เลยเผาฮะเผาทั้งเดดพูลเผาทั้งวูล์ฟเวอรีนก็คือส่งไป The Void เนี่ยในฉากนี่เลยก็เลยเกิดเป็นการผจญภัยของคู่หูต่างจักรวาลขึ้นมาโดยเป้าหมายก็คือเดดพูลจะหาทางกลับไปที่จักรวาลของตัวเองเพื่อจะกอบกู้จักรวาลของตัวเองก็เรื่องราวก็ประมาณนี้นี่แหละฮะ มาพูดถึงฉากที่ผมชอบแล้วกัน ในตอนแรกตอนที่หนังเปิดเรื่องมาเนี่ยโหผมบอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากๆเลยนะและในช่วงฉากเปิดเรื่องฉากแอคชั่นเนี่ยมันก็มันเลยถูกป่ะเนี่ยผมชอบฉากเปิดมากแล้วก็ชอบเพลงประกอบมากไม่ว่าจะเป็นโครงกระดูกของโลแกนก็ดีที่เดดพูลไปขุดขึ้นมานะแล้วก็มีฉากต่อสู้กับ TVA แล้วก็เต้นตามเพลง Bye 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 ของ NSYNC อ่ะแฟนๆบอยแบนด์ในยุค 2000 น่าจะรู้กันดีเนี่ยผมถึงบอกครับว่ามันเป็น fan service จริงๆแต่ว่ามันเป็น fan service ในยุค ยุคนู้นเลยอะเมื่อ 20 ปีที่แล้วอะก็จะเป็นการย้อนวัยไม่ว่าจะเป็นเพลงก็ดี หรือจะเป็นตัวละครก็ดี cameo ก็ดีที่โผล่เข้ามาในหนังเรื่องนี้คือมันจัดเต็มจริงๆ เพลง Bye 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 โคตรมันบอกเลย เพลงประกอบนี่คือผมว้าวหลายเพลงมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นของ Bye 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 NSYNC ใช่ไหมแล้วก็เพลงของลาวีอ่ะคนเนี้ยก็ตัวตึงฮะสายร็อกในยุค 2000 เหมือนกันแม่สาวคนนี้ ผมก็ยังแปลกใจอยู่ตอนเห็นภาพโปรโมทนะเฮ้ยลาวีนางมาทำอะไรที่งานโปรโมทหนัง Deadpool and Wolverine วะเอาไปเอามาพอดูหนังปุ๊บถึงได้ถึงบางอ้อครับอ๋อ ไรอันเรโนเอาเพลงของนางมาประกอบหนังด้วย ดังมากสมัยนั้นนะ เด็กยุค 2000 รู้กันดี I'm With You หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่ะเพราะมันนานมากแล้วเพลงนี้ดังขึ้นมาเนี่ยผมโอ้โห ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะแต่ว่าก็เคยได้ยินนะครับตามวิทยุอ่ะตอนนั้นสมัยดีเจโอ้ยนานมากแล้วก็เป็นเพลงของมาดอนน่านะเนี่ยฉากเนี้ยเหมือนฉากในตัวอย่างเลยเป็นเพลงประกอบตัวอย่างเลยก็มีในหนังด้วยครับโหยมีแต่เพลงระดับเดอะสตาร์ระดับตำนานแล้วก็เป็นเพลงประกอบ Back to the Future ก็มาฮะ และฉากต่อสู้ฉากแรกๆตรงนี้ใช่ไหมตรงที่เพลง Bye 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 เนี่ยผมชอบเดดพูลตรงที่มันไปเอากระดูกของโลแกนมาเล่นแล้วมันก็เอากรงเล็บของโลแกนมาใส่ไปโอ้โหโคตรเท่ผมบอกเลยนะลายของเล่นน่ะไอ้ลาย Figuarts หรืออะไรก็ตามที่ผลิตของเล่นน่ะน่าจะมีกิมมิคหรือว่ามีของเล่นเดดพูลใส่กรงเล็บวูล์ฟเวอรีนออกมาขายเว้ยเหมือนกับว่าเป็นเดดพูลนี่แหละออกมาขายแล้วก็แถมมือเปลี่ยนให้เป็นมือเปลี่ยนกรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนอะไรเงี้ยแล้วผมกล้าพูดอย่างหนึ่งนะว่าหลังจากหนัง Deadpool and Wolverine จบเนี่ยวงการของเล่นวงการ figure นี่คือถล่มทลายแน่ตัวละครมันเยอะไงแต่ประเด็นก็คือมันมักจะออกมาตามหนังมาไงตัวนั้นตัวนี้ให้นักสะสมตามเก็บกันนะ และส่วนในเรื่องของฉากแอคชั่นหรือฉากต่อสู้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันดูดีแล้วก็ดูง่ายนะมันดูสบายตาดีและผมรู้สึกว่าผมชอบทุกฉากเลยไม่มีซีนต่อสู้ซีนไหนที่ผมไม่ชอบฉากต่อสู้แรกๆใช่ไหมฮะก็คือจะเป็นฉากดวลกันของเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนใน The Void เลยก็เนี่ยตามตัวอย่างเลยฉากเนี้ยก่อนที่ไอ้สองคู่หูต่างจักรวาลเนี่ยพวกมันจะไปเจอกับแก๊งฟูริโอซ่า <laughs> แม่งล้อแมดแม็กอีกนะแม่งเห็น The Void เหมือนจักรวาลแมดแม็กหรือเปล่าก็เลยพากันล้อนะไม่มีการพูดถึงฟูริโอซ่าด้วยเนี่ยฉากเนี้ยผมรู้สึกว่าผมชอบนะมันต่อสู้เดือดดีอะแล้วก็อีกฉากนึงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างชอบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือฉากในรถตู้ครับแล้วตีกันเนี่ยคือตีกันข้ามวันข้ามคืนน่ะมันกินกันไม่ลงไงมันฆ่ากันไม่ตายไงเพราะว่าต่างคนต่างก็มี healing factor ใช่ไหมล่ะมึงแทงกูกูแทงมึง แต่ก็ไม่เป็นไรเลือดออกเฉยก็หายเหมือนเดิมอะไรเงี้ยสู้กันจนเหนื่อยอ่ะก็กินกันไม่ลงจริงๆนะสองคนนี้เนี่ยไอฉากนี้ผมก็ชอบนะเดือดดีมันเถื่อนดีอ่ะแต่ฉากนี้ก็เนาะแอบสงสารเดดพูลเหมือนกันนะแอบเห็นใจเหมือนกันคือมันก็พูดมากไงโลแกนมันก็คงจะรำคาญแล้วก็เลยด่าแบบชิบหายวายป่วงเลยด่าแบบอุตลุดเลยแทงใจดำด่าแบบไม่รักษาน้ำใจคือด่าแบบโคตรใจร้ายอ่ะแล้วเดดพูลแม่งแบบเงียบจากแม่งแบบปากแจ๋วเลยเงียบเลยมึงก็คือพี่โลแกนเนี่ยแกไปจี้ใจดำเดดพูลไว้แหละบอกว่าเดดพูลเนี่ยมันไม่ใช่คนสำคัญขนาด X-Men ยังไม่รับเนาะเป็นตัวตลกไก่กาปัญญาอ่อนอะไรแบบนี้เดดพูลมันก็เลยแบบเหมือนน้อยใจอ่ะแล้วมันก็พูดว่าอะไรวะตอนนี้ฉันจะสู้นายแล้วอะไรแบบนี้แหละแล้วมันก็ตีกันทีเนี้ยโอ้โห อย่างเถื่อน แล้วก็ฉากต่อสู้ที่ รวมทีมแล้วก็ไปสู้กับทางคัสซันดาโนวาฮะไอฉากเนี้ยผมก็ชอบนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมั่วๆไปหน่อยแล้วฉากสุดท้ายเลยแม่งเอ้ย ขออภัยที่ใช้คำหยาบ fan service จัดๆก็คือฉากที่เดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนต่อสู้กับฝูงเดดพูลทั้งฝูงอะฮะส่วนเรื่องถามว่า มันว้าวมันถึงมัน fan service ตรงที่วูล์ฟเวอรีนใส่หน้ากากเว้ย ก็คือกักมาตลอดทั้งเรื่องแล้วก็มาใส่ตอนจะจบอะตอนฉากต่อสู้ฉาก final เนี่ยโอ้โหผมกรี๊ดในใจดังมากแต่ไม่กล้ากรี๊ดนะในโรงนะเกรงใจคนอื่นเขาแต่กรี๊ดในใจดังมากโหไม่น่าอะไรแบบคือของเล่นมันก็ spoil แล้วไงว่าเฮ้ยวูล์ฟเวอรีนเขาใส่หน้ากากนะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่คิดว่าในหนังจะใส่หน้ากากไงสุดยอดเลยฮะผมโคตรชอบผมโคตรฟินบอกเลยอันนี้ส่วนตัวนะครับ แล้วประทานโทษฮิวจ์แจ็คแมนเนี่ยอายุแบบ50กว่าแล้วนะน่าจะ55ร่างโคตรทองฮิวจ์แจ็คแมนนี่โหแบบร่างทองเลยมึงกล้ามท้องกล้ามหน้าอกนี่เป็นมัดเป็นมัดตอนสุดท้ายนะตอนที่จะยับยั้งไอ้เครื่องตัดเวลาเถื่อนอ่ะจะยับยั้งคัสซันดาโนวากับเดดพูลรวมพลังกันใช่ไหมจับมือกันแล้วก็อ้ายโอ้โห มันวอยอะไรเงี้ยแล้วใส่หน้ากากแล้วหุ่นแบบอย่างบึกอะฮิวจ์แจ็คแมนอะ และส่วนที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือฉาก Easter egg อะฉากที่เดดพูลเวดวิลสันไปขอเข้าทีมอเวนเจอร์กับทางแฮปปี้ในจักรวาล Earth 616 ซึ่งจักรวาลนี้ผมไม่ชัวร์หรือไม่แน่ใจว่ามึงต้องการจะสื่ออะไรต้องการจะสื่ออะไรในจักรวาลนี้คือต้องการจะสื่อให้เห็นว่าเวดวิลสันทุกๆจักรวาลอยากจะเข้าทีมอเวนเจอร์ใช่ไหมหรือยังไงเพราะว่าตัวหลักๆของเวดวิลสันที่หนังเล่าอยู่ตรงเนี้ยมันคือจักรวาล Earth 10005ไม่ใช่เหรอเพื่อนๆเซียนๆคนไหนเซียนๆช่วยบอกผมทีหน่อยครับ Earth 616นี่มันคืออะไรแล้วคือกิมมิคคือ Easter egg เยอะมากเห็นกระเป๋าชุดไอรอนแมนของโทนี่สตาร์คใช่ไหมจากหนังภาค2ของไอรอนแมนเห็นหัวเห็นหมวก หมวกไอรอนแมนหัวไอรอนแมนอ่ะ เต็มเลยในห้องทำงานของแฮปปี้แล้วก็คลับคล้ายคลับคาว่าจะเห็นรูปด้วยรูปที่โทนี่สตาร์คถ่ายกับปีเตอร์พาร์เกอร์หรือน้องทอมฮอลแลนด์แต่ในตัวหนังไม่เห็นทอมนะแต่เห็นโทนี่สตาร์คอยู่แล้วก็จะมี ไอ้หน้าอกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ตรงหน้าอกของโทนี่สตาร์คที่มันจะมีไฟอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรโทนี่สตาร์คก็มีหัวใจนะไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเห็นอันนี้ด้วยแล้วก็เห็นโล่ของกัปตันด้วยโล่ที่หนังภาค2มั้งโทนี่สตาร์คเอามาล้อเลียนคือ Easter egg เยอะมากแต่ผมไม่เข้าใจตรงที่ Earth 616นี่คือต้องการจะสื่ออะไรเพราะเวดวิลสันมันก็อยู่ในอีก Earth หนึ่งไม่ใช่เหรอ10005และมาถึงส่วนสำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะสิ่งที่เพื่อนๆหลายท่านอยากจะเห็นนะฮะผมบอกเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดที่โดน spoil และยังไม่ได้ดูนะคือคุณจะหมดสนุกไปแบบหลายเปอร์เซ็นต์มากบอกเลยก็คือตัวละครหรือ cameo ที่โผล่มาในหนังเรื่องนี้นะครับผมจะยกขึ้นมาคนแรกเลยก็คือคริสอีแวนตอนแรกๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ไงก็ดูเฮ้ยแม่งกัปตันมาเว้ยพอเดดพูลแม่งก็ปูซะใหญ่เลยนะโม้ชิบหายเลยว่านี่คือฮีโร่เกรด A เพราะสุดหล่อหน้ามนคนโก้ใช่ไหมมันก็โฆษณาใหญ่เลยอะแต่เอาไปเอามาไม่ใช่ครับแม่งตอนแรกแม่งบอกว่าจะเอาเวนเจอร์ใช่ไหมตอนที่สู้กับไอ้พวกแมดแม็กอะแต่แม่เจ้ากลายเป็นจอห์นนี่สตอมเฉยเลย จาก F4 ฮะเป็นไอ้ตัวไฟอะไอ้ตัวไฟที่บินได้อะเป็นงั้นไปฮะเป็นโอ้โหหนังในยุค 2000 น่ะนู้นโอ้ยนานมากตั้งแต่คริสอีแวนยังอ้อๆอ่ะ ยุคแรกเลยอ่ะ F4 อ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของเซเบอร์ทูธใช่ไหมที่โผล่มาในหนัง X-Men ภาคแรกเป็นคู่ปรับของโลแกนในยุค 2000 เหมือนกันอ่ะเป็นหนังในปี 2000 เซเบอร์ทูธนี้ก็มาฮะผมถึงบอกให้ fan service สุดๆและจากตัวอย่างที่เราได้เห็นกันแล้วใช่ไหมว่าจะมีน้องลอร่าหรือ X23 มาด้วยไม่พอยังสมทบมาด้วยเบสนักล่าผีแวมไพร์ในตำนาน คือเพลงเนี่ยบิ้วจนตับแข็งอ่ะบิ้วถึงความเก๋าความตำนานของเบสคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็มีอิเล็กตราแล้วก็มีแกมบริดที่โผล่มาไอ้เบสเนี่ยผมว้าวอยู่เว้ยเบสแล้วก็คริสอีแวนเนี่ยผมว้าวอยู่แต่ว่าอิเล็กตรากับแกมบิดนี่ผมเฉยๆว่ะอันนี้บอกตรงๆผมไม่เคยดูอิเล็กตราเสียด้วยซ้ำตัวแกมบิดที่แชนนิงเททัมมาสวมรอยเป็นแกมบิดเนี่ยก็รู้สึกว่าหนังมันยังไม่ได้สร้างเสียด้วยซ้ำถูกป่ะยังไม่ได้มีหนังขึ้นมาเสียด้วยซ้ำเหมือนเอามายัดใส่แล้วก็เหมือนเอามาบอกลาเอางี้ซะมาบอกลาจักรวาลฟ็อกแล้วก็บอกลาตัวละครตรงเนี้ยในตำนานบอกลาอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรี คิดว่างั้นนะเพราะว่าต่อจากเนี้ยตัวละครพวกนี้ก็คงจะไม่ได้ไปต่อแล้วอะก็คงจะตายใน The Void นี่แหละเพราะว่าแต่ละคนก็อายุค่อนข้างจะเยอะแล้วอะไรเงี้ยสรุปโดยรวมก็คือไอ้ cameo ที่โผล่มาเนี่ยเอามาฆ่าดีๆนี่เองฮะเซเบอร์ทูธนี่ กูอนาถจริงๆโผล่มาแค่แป๊บเดียวกูนึกว่าจะสู้กันมันกว่านี้สู้กันนานกว่านี้แต่คือแม่งวิ่งใส่กันใช่ไหมในตัวอย่างแล้วก็โดนโลแกนกูเฟี้ยงตัดหัวซึบ ตุยแค่นั้นแหละ เซเบอร์ทูธกูมาแบบ เปิดตัวอย่างเท่แต่ตายโคตรกาก อะไรของมึง ตัวละครในตำนานกูคือเป็นอย่างซี่คิดในใจโอ้ยเสียของหมดมึงเอาตัวละครพวกนี้มาฆ่าจริงๆ Wolverine and Deadpool เนี่ยสรุปพวกมึงเอาตำนานเอาฮีโร่ในตำนานของกูมาฆ่าทิ้งจริงๆและยิ่งไอ้คริสอีแวนนั่นคือตายอย่างอนาถโดนคาสซันดาโนวาฆ่าอย่างสยองด้วยตายเพราะปากไอ้ฉากนี่ผมก็ชอบนะไอ้เดดพูลมันกวนดีว่ะพูดซิบอยซิเบ้ <laughs> พูดเหมือนใส่ร้ายให้ร้ายไอ้จอนนี่ใช่ไหมหาว่าจอนนี่เนี่ยด่าว่าร้ายด่าคาซันดาโนวาคาซันดาโนวาทนไม่ไหวก็เลยฆ่าจอนนี่ทิ้งแม่งซะเลยแต่ตอนสุดท้ายในฉาก end credit ก็มาเฉลยนะว่าเดดพูลไม่ได้แต่งเรื่องไม่ได้กุเรื่องขึ้นก็ไอ้จอนนี่เนี่ยมันพูดจริงๆก็เป็นโจ๊กอีก ก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่า ฮาอยู่ฮาอยู่และอีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมสะใจนะสะใจมาเวลสะใจหลายๆอย่างก็คือเดดพูลมันแซะนี่แหละฮะคือ นอกจากมันจะล้อเลียนแมดแม็กแล้วใช่ป่ะล้อเลียนเข้าไปทั่วมันก็ยังแซะค่ายฟ็อกหรือค่ายเดิมของมันนั่นแหละแซะฟ็อกไม่พอยังแซะมาเวลอีกด้วยแซะในที่นี้ก็คือแซะประมาณว่ามาเวลไม่เห็นความสำคัญของเดดพูลแทนที่จะเอาเดดพูลเข้าอเวนเจอร์ด้วยกับไม่เห็นหัวกับไม่สนใจอะไรแบบเนี้ยเหมือนน้อยใจเหมือนพูดใส่แล้วก็แซะในเรื่องของ multiverse ว่าทำอะไรออกมาก็แป๊กทำนู่นทำนี่ออกมาก็แป๊กหมดยุคของ multiverse แล้วเว้ย <laughs> แล้วก็มีการล้อเลียนตัวเองนิดๆหน่อยๆนะเป็นการจิกกัดตัวเองและส่วนไอ้ตัวละครเนี่ย เลดี้พูลเนี่ยที่หลายสื่อหลายสำนักต่างก็เดากันจังนะว่าเฮ้ยคนนี้จะมารับบทนี้หรือเปล่าคนนั้นจะมารับบทนี้หรือเปล่าคนนี้จะมาเป็นเลดี้พูลหรือเปล่าสรุปแล้วแม่งไม่ถอดหน้ากากให้กูเห็นเลยอ่ะ กูก็ไม่รู้เลยว่าใครมาเล่นเป็นเลดี้พูล <laughs> ไม่มีคำตอบ ก็ตามนั้นอ่ะและอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ผมก็ฮาดิ ผมก็รู้สึกขำๆอ่ะนะก็คือในช่วงที่เดดพูลมันไปหาวูล์ฟเวอรีนคนอื่นเพื่อจะมาแทน Angel Being อ่ะหรือเอามาแทนโลแกนที่มันตายไปอ่ะเพื่อจะรักษาจักรวาลของตัวเองเอาไว้มันก็ไปหาโลแกนหลายจักรวาลมากนะเราก็จะเห็นโลแกนหรือวูล์ฟเวอรีนเนี่ยในหลากหลายจักรวาลออกไปมีวูล์ฟเวอรีนแคะด้วยมีวูล์ฟเวอรีนที่เวอร์ชั่นต่อสู้กับฮักด้วยได้เห็นฮักด้วยเว้ยแต่ได้เห็นแป๊บเดียวมีวูล์ฟเวอรีนแบบเป็นโลแกน old man ด้วยก็มีแล้วก็มีวูล์ฟเวอรีนทรงพระเจ้าด้วยอ่ะกำลังถูกตอกมืออยู่ไม้กางเขนอะไรแบบเนี้ยไม้กางเขน X-Men อ่ะนะแล้วก็มีวูล์ฟเวอรีนสายร็อกสายพังอะไรของมันอ่ะแล้วก็ไอ้ที่มันฮาสุดๆก็คือน่าจะเป็นไอ้เฮนรี่ลีนอ่ะซูเปอร์แมนของเราจากจักรวาล DC นะเฮนรี่แม่งก็มารับบทเป็นวูล์ฟเวอรีนเฉยแม่งอย่างฮาไอ้ฉากเนี้ยไม่น่าเชื่อนะว่าเฮนรี่คาวิลของผมจะมาเป็นเฮนรี่ลีนใช่ไหม ไอ้ห่าแม่งงูหาก็มีการแซวอยู่ว่าเอ้ยซูเปอร์แมนไม่รุ่งอะอยู่ค่ายเดิมดูแลไม่ดีก็เลยมาเบลใช่ไหมล่ะอะไรแบบเนี้ยก็มีจิกกัดเล็กๆน้อยๆนะและประเด็นสุดท้ายที่ผมรู้สึกสงสัยนะแต่ว่าหนังมันก็บอกอยู่แหละแต่ว่าผมรู้สึกสงสัยเองก็คือประเด็นเส้นเวลาใหม่ฮะเส้นเวลาใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ก็คือจักรวาลของเดดพูลจะไม่ล่มสลายอีกต่อไปแล้วในตอนที่เดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนร่วมมือกันจัดการกับคาสซันดราโนวาได้สำเร็จและไอตัวหัวหน้านาง B15 เนี่ยก็มาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเวดวิลสันคุณทำสำเร็จนะคุณสามารถรักษาจักรวาลของคุณเอาไว้ได้เพราะว่าเส้นเวลาของคุณกำลังเติบโตใหม่ก็คือจักรวาลของคุณจะไม่ล่มสลายอีกต่อไปแล้วเพราะว่าคุณได้นำโลแกนมาที่นี่หรือเป็นเพราะวีรกรรมของคุณที่คุณจัดการกับคาสซันดราโนวาแล้วก็จัดการกับเครื่องตัดเวลาเถื่อนลงได้มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ตรงนี้ผมดูรอบเดียวนะอาจจะเก็บรายละเอียดมาไม่หมดไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ประเด็นก็คือวูล์ฟเวอรีนจากโลกนั้นน่ะโลกที่วูล์ฟเวอรีนเขาทำพังอ่ะเหมือนกับว่าเขาจะมาอยู่กับเดดพูลที่ Earth 10005 เลยแล้วไม่พอนะตอนจบนะก็มีการเอาน้อง X23 มาด้วยนะก็ได้ความช่วยเหลือจากหัวหน้า B15 นี่แหละไปขุดออกมาจาก The Void ก็มาอยู่กับวูล์ฟเวอรีนมาอยู่กับเดดพูลนี่แหละในจักรวาล 10005 งั้นก็กลายเป็นว่าจักรวาลที่วูล์ฟเวอรีนจากมาก็ไม่มีวูล์ฟเวอรีนสิหรือยังไงตัวหนังมันก็บอกว่าอยู่ได้นะเพราะว่าเส้นเวลามันไม่แตกเส้นเวลามันไม่ตายอ้าวแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นไอแอนิเมชันสไปเดอร์แมนล่ะที่ Spider-Verse อ่ะไอ Across ไอ Into อ่ะถ้าสไปเดอร์แมนอีกมิติหนึ่งไปอยู่มิติหนึ่งมันไม่ได้นะมันเหมือนกับว่ามันจะมีอาการกระตุกมีอาการ lag ใช่ป่ะมันไม่เหมือนกันเลยวะหรือว่าอันนั้นมันเป็น Spider-Verse ส่วนตรงนี้ Deadpool and Wolverine มันเป็น Multiverse เหรอมันเป็นคนละมิติเหรอมันคนละอย่างเหรอผมไม่เข้าใจว่ะผมว่าเพื่อนๆคนไหนเซียนๆเข้าใจเนี่ยน่าจะตอบคำถามนี้ให้ผมได้ฮะสรุปคือมันไม่เหมือนกันใช่ไหม Spider-Verse ก็คือในโลกของ Spider-Man อย่างเดียวใช่ไหมแล้วสรุปโลแกนที่มาจากมิตินั้นมาอยู่ใน Earth ของ Deadpool มันจะไม่กระตุกหรือมันจะไม่เกิดอะไรใช่ไหมอันนี้ที่ผมสงสัยนะแต่ตัวหนังมันก็บอกอยู่ว่าการที่ Deadpool ไปเอาโลแกนมาอยู่ในจักรวาลเนี้ยมันทำให้เส้นเวลามันเดินต่อไปได้เพราะอย่าลืมว่าโลแกนเนี่ยโลแกนที่มันตายไปอ่ะมันคือ Anchor Being ก็คือมึงห้ามตายนั่นแหละในเส้นเรื่องแต่เผอิญว่าฟ็อกฆ่ามันแล้วประเด็นก็คือในโลกแห่งความเป็นจริงนะมาเวลก็เอากลับขึ้นมาแล้วมันก็ล้อไปกับหนังเลยไปกับเนื้อเรื่องอะไรแบบนั้น และในความรู้สึกน้องเศกและน้องเศกมองว่า เดดพูลมันจะเป็นศาสดามาเวลได้ไหมครับมันจะเป็นผู้กอบกู้มาเวลได้ไหมครับ ในส่วนตัวผมนะเพื่อนๆผมมองว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่ใช่ว่ะ ยังไม่ใช่ ยังไม่ถึง ถ้าเทียบกับ No Way Home ผมรู้สึกว่า No Way Home เหนือกว่าในเรื่องของ fan service นะ อย่างที่บอกอะมันมีปัจจัยหลายอย่าง ถ้าคุณจะอินกับ Deadpool and Wolverine เนี่ย อินกับ fan service เนี่ย คุณต้องเป็นคนในยุคนั้นด้วย ถ้าเป็นเด็กเกิดใหม่ใหญ่รุ่นนี่คืออาจจะไม่อินเท่าที่ควร แต่สไปเดอร์แมนเอ้า แต่สไปเดอร์แมนโทบี้แม็กไกวเขาก็เป็นยุค 2000 เหมือนกันไม่ใช่เหรอครับก็มันก็จริงฮะ ความรู้สึกมันตามที่ผมรู้สึกนะ มันยังไม่ถึงอะคือมันเกือบเกือบแต่มันไม่ถึง Spider-Man No Way Home ไอ้ Deadpool 3 เนี่ย แต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้ครับ ในเรื่องของ fan service มันว้าวไหมมันว้าว ส่วนไอ้เรื่องจะมากอบกู้มาเวลมาเวลจะกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งเพราะ Deadpool and Wolverine ตรงนี้ผม ส่วนตัวผมยังครับ ผมขอออกตัวว่ามันยังไม่ใช่ก็แล้วกัน ผมว่ายังแต่อีกส่วนหนึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงที่เราจะพูดถึงกันก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของเม็ดเงินอยู่ดีครับเพื่อนๆ กระแสด้วยผลตอบรับด้วยเม็ดเงินด้วย มันอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะทำให้ตัวหนัง Deadpool เนี่ย มันจะทำให้มาเวลกลับมาฮิตฮอตเหมือนเดิมได้ คือ Deadpool and Wolverine เนี่ยมันไม่เชิงว่าจะทำให้คนดูเนี่ยกลับมาคลั่งไคล้มาเวลได้เหมือนเดิมเว้ย แต่เหมือนกับว่ามันเป็นตัวดึงดูดคนให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยกระแสมาเวลมันมาเพราะหนังเรื่องนี้นะ คนอยากจะกลับมาดูฮิวจ์แจ็คแมนกลับมารับบทวูล์ฟเวอรีนนะอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นหนังดูดคน แต่ในอนาคตไม่รู้ หลังจากจบ Deadpool and Wolverine ไปในอนาคตจะยังไง ผมไม่รู้จริงๆฮะเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่แฟนมาเวลไม่ใช่ติ่งอะไรฮีโร่มากมายขนาดนั้น แต่ก็ถามว่าชอบดูไหมชอบ ชอบดู เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบดูหนังฮีโร่นะครับ แต่ในส่วนจะกอบกู้อะไรได้ไหมมาช่วยมาเวลมาฟื้นมาเวลได้ไหมตรงนี้ อย่างที่บอกฮะอยู่ที่หลายปัจจัยจริง ๆ เดี๋ยวอนาคตก็คงจะได้รู้กันว่า หนัง Deadpool and Wolverine เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหมในเรื่องของรายได้แล้วก็ผลตอบรับ ทิศทางหนังต่อไปจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอะฮะแล้วก็ในส่วนของฮิวจ์แจ็คแมนที่กลับมารับบทวูล์ฟเวอรีนตรงนี้ผมก็อิ่มใจแล้วนะได้เห็นวูล์ฟเวอรีนใส่ชุดตาม comic ด้วยเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนสู้กัน แล้วก็มีศึกสงครามสู้กับเดดพูลทั้งฝูง เป็น fan service เป็นการบอกลาหนังฟ็อกทำมาเพื่อส่งลาอำลาฮีโร่เก่าๆของฟ็อกอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้ ผมรู้สึกนะว่าเนื้อเรื่องมันอ่อนด้อยไปหน่อย เป็นการบอกลาแล้วก็เป็นการหวนคิดถึงอดีตย้อนวันวานอีกครั้ง จริงๆ แค่นั้นเลย แล้วก็ในตอนจบอ่ะเหมือนเป็นการถ่ายทอดให้เห็นว่าเฮ้ยในกองถ่ายตลอดระยะเวลาที่อยู่กับฟ็อกมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีใครบ้างที่แสดงในหนังเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นฮิวจ์แจ็คแมนใช่ไหมที่รับบทวูล์ฟเวอรีนก็จะมีหลายตัวฮะจักรวาล X-Men Fantastic Four Blade มีอิเล็กตราอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จบด้วยสัญลักษณ์ 20th Century Fox เป็นการบอกลาอย่างที่ผมบอกกันแหละ แต่ถามว่าหนังสนุกไหมสนุก มันไหมมัน ตลกไหมตลก fan service ไหมโคตร fan service ก็ตามนั้นนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับการคุยสปอยมอมอยฉากต่างๆ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ